สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel I am Ekka นะครับผม วันนี้เราจะมา ตีกราฟแบบโง่ๆกันนะครับนะจ๊ะวันนี้มี ตัวไหนบ้างนะครับ ต้อง ลองมาดูกันละกันนะครับว่าวันนี้จะมีหุ้นอะไรมาให้ศึกษาบ้าง ก็แน่นอนนะครับผมกราฟที่ผมนำมาตีให้ทุกคนดูไม่สนับสนุนให้มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแค่อยากให้มือใหม่หัดเล่นหุ้นทุกท่านนะ ก็ เอาไปทำการบ้านดูตีกราฟแบบโง่ๆดูแล้วกันนะว่า เราจะได้รู้แนวรับแนวต้านนะครับผมจุดซื้อจุดขาย แล้วก็จุดทำกำไรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ผมเน้นย้ำนักย้ำหนาก็คือว่า จุด stop loss นะครับผมนะยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าจุด stop loss เนี่ยสำคัญที่สุดเลยจุดรับจุดขายเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่basic basic ทั่วไปแหละแต่ว่าจุดที่เราจะต้องตัดสินใจ stop loss เพื่อ ตัดขาดทุนครับผมแล้วเพื่อไปเอากำไรในตัวใหม่เนี่ย ก็สำคัญกว่านะครับทุกคนนะครับผมนะวันนี้วันที่ 17 นะครับ ธันวาแล้วเนาะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมวันนี้มีหุ้นอะไรบ้าง ผม อยากนำทุกท่านมาที่นี่ก่อนเลย CPALL ครับ วันนี้ ดูหุ้นใหญ่กันหน่อยดูหุ้นใหญ่กันหน่อยนะครับผมวันนี้ว่า เฮ้ย CPALL เป็นยังไงบ้างอุ้ยทำไมเคยตีกราฟแล้วด้วยนะ <laughs> แต่ทำไมตีแปลกๆวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีแปลกๆถ้ารู้ว่าแปลกๆก็ตีใหม่ก็ได้ครับทุกคน นะตอนนี้หัวหางมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่ตรงนี้ครับทุกคน โอเค โอเค ตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคได้ละ ทุกคนวันนี้ CPALL ทะลุแนวต้านครับทุกคน เนาะวันนี้ CPALL ทะลุแนวต้านที่60นะครับนะแล้วก็ มา เดี๋ยวดูซิปิดที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ อุ๊ย ไหนอะ จริงเหรอ ปิดที่60หรอ เอ๊ะทำไม ผมดูปิด 60.25 วะ <laughs> นะ กลับมาปิดที่60นะครับ นี่โหโดน อ่ะโอเค ปิดที่60ก็60วะ <laughs> นะครับทุกคน อ่ะ มาดูกัน CPALL นะ จะเป็นยังไงบ้างโอเคเรามาดูกราฟ 6 กราฟ60เห็นชัดมากเลยคือกราฟ60ตรงนี้ครับทุกคน สังเกตไหมว่า ปกติแล้ว CPALL เนี่ย จะอยู่ที่ 65.5 ครับ นะ เมื่อประมาณเท่าไหร่อ่ะเดือน2เดือนใช่ไหม ตอนนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่20เดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ประมาณ65นะ แล้ว อยู่ๆก็ มี ใครที่ไหนไม่รู้ขายเทครับผมขายเท แนวรับ 64.5 ก็รับไม่อยู่ครับ แนวรับที่ 63.25 ก็ยังรับไม่อยู่ครับผม แนวรับที่ 62.25 ก็ยังรับไม่อยู่ครับผมใครรับช่วงนี้ไปเนี่ย หนักหน่อยนะครับผม นะครับใครรับช่วงนี้ไปหนักหน่อยหนักหน่อยนะ 62.25 61 61 ก็ยังไม่อยู่ครับทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแต่ก่อนนะทุกคนผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงวันนี้วันศุกร์มีเวลาเนาะคือ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ผมจะรับเฮ้ยผมจะรับตั้งแต่ 63.25 แล้วทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ที่คิดว่าเฮ้ย เนี่ยมันต่ำกว่า 64.5 แล้วรับไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันต้องเฮ้ยเนี่ยโหนี่มันมาถึง 63.25 แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นสมมติว่ากราฟไม่มีนะไม่มีเส้นนะ ไม่มีเส้นแนวรับแนวต้านที่ผมตีนะเฮ้ยมันโอ้ยมันต่ำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วเราก็รับไปได้ไหมสมมตินะ เราก็รับไปที่ 63.25 เฮ้ย ทำไมมันต่ำเรื่อยๆวะ เฮ้ย ต่ำอีกต่ำอีกต่ำอีกเฮ้ย ถึงตรง61ใจไม่ดีแหละแต่แม่งแค่2บาทเองนะ เนี่ยครับผม 63.25 กับ 61 เนี่ย นะใช่ไหมครับทุกคนเกือบ2บาทอะแต่ว่าเฮ้ยมันตกอีกแล้วว่ะ เอาอีกสักไม้วะใช่ไหม ทุกคนก็เอาอีกสักไม้สรุปแล้ว มันก็ตกลงอีกครับทุกคน แล้วมันมีขยักตรงนี้นิดนึงดึงดันตรงที่60อยู่ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่า น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เรือเราไหลตามกระแสน้ำไปด้วย จนกว่าจะเจอน้ำนิ่งครับทุกคน เนี่ยครับ ช่วงจังหวะที่ 59 58.75 ครับทุกคน 59 58.75 มันคือจุดน้ำนิ่งแต่ทุกคน มันต้อง ใจเย็นๆรอว่าน้ำนิ่งจริงๆนะครับผมซึ่งแต่ละคนอ่ะก็อาจจะมี จุดรอต่างกันไปนะอ่ะอาจจะ เนี่ยทุกคนก็อาจจะหยุดรออยู่อย่างเนี้ย รอ59ไปใช่ไหม แล้วอยู่ๆก็ไปเทสแนวต้านเดิมครับผมที่60แต่ว่าไม่ผ่านครับทุกคน โดนเทลงอีก โดนเทลงมาอีกก็ตั้งลำอีกครั้งหนึ่งมันเนี่ยถ้าโดนเทอย่างเงี้ย มันไม่มีจุดรับ เนี่ยเรามีตอนนี้เรารู้แล้วว่าจุดรับอยู่ที่58ใช่ไหมทุกคน ก็รอดูมันก็ไม่ลงมาครับเห็นไหม มันไปอยู่ที่ 58.8 58.50 อันนั้นก็ต้องอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนที่ดูกราฟ ดูกราฟ เขาเรียกอะไรดูกราฟ5ทีดูกราฟ1นาทีแล้วแหละว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ แล้วมันก็ เนี่ยครับอยู่วนเวียนวนเวียนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรื่อยๆจนวันนี้ครับณตรงเนี้ย ก็ยังไม่อยากให้เข้าทุกคนก็ยังไม่อยากให้เข้าแต่วันเนี้ยมันทะลุแนวต้าน60มาแล้วครับผม ต้องดูนะว่ายืนอยู่ตรงนี้ ได้นานแค่ไหนถ้ายืนอยู่ได้แล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้าน61ได้อีก ก็ไปต่อนะครับทะลุแนวต้าน61ก็ไปต่อเพราะฉะนั้นรับที่เท่าไหร่ดีใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนรับที่ 60.25 ได้รับที่60ได้นะครับ 60.25 60 หรือจะ 60.5 แล้วแต่เลย นะครับโอ้ยตรงนี้มันสรุปแล้วมันปิด 60.5 ใช่ไหม <laughs> จริงๆผมว่ามันปิด 60.5 นะทุกคน เนาะ โอเค รับได้นะรับได้เลย 60.5 60.25 60 นะครับผม ส่วนจุด เขาเรียกอะไรจุดถ้ามันลงมาไม้ต่อไปก็ประมาณ59กับ 58.75 นะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าลงมาอีก58ทายซิว่ามันคือจุดอะไรก็คือจุด stop loss นั่นเองนะครับผมนะ ก็คือขายตัดขายไปเลยถ้ามันลงต่ำกว่า58ลงมานะครับนะส่วน เรา มีเป้าหมายไปที่ตรงไหนบ้างนะครับถ้ารับแล้วก็61 62.5 63.25 จนไปถึง 64.50 ถ้า ทะลุ 64.50 ได้เราจะไปเล่นในกรอบนี้นะครับผม เราจะไปเล่นในกรอบนี้ที่เขาเคยเล่นกัน นะครับนะก็สำหรับ CPALL วันนี้ยาวยาวหน่อยแต่ก็น่าจะได้อะไรหลายๆอย่างละกันนะครับผมนะ ตัวต่อมาครับผมเป็นหุ้นตัวเล็กๆแล้วแหละนะครับผมวันนี้ไปดูแวบไปดูหุ้น ตัวใหญ่นิดนึงนะครับผมโอ้วันนี้เปิดโดดด้วยเห็นไหมครับทุกคน นี่วันนี้เปิดโดดด้วยนะครับ วันนี้หุ้นตัวนี้ยังไม่เคย ผมยังไม่เคย ตีกราฟเลย อ่ะเรามาตีกราฟแบบโง่ๆกัน นะ คือส่วนใหญ่อะถ้าเป็นข้างล่างอะผมไม่สนใจแล้วแหละ ผมสนใจข้างบนครับ นะ ผมสนใจข้างบนครับทุกคนว่า เขาพฤติกรรมเขาจะไปถึงไหนยังไงนะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ ตีแบบโง่ๆไป5ที5ทีเป็น กราฟ5ทีเป็นไซด์เวย์นะครับ เนี่ยครับ ทุกคนดูสังเกตดูเปิดโดดมาเลยนะ วันนี้น่าเป็นวันนี้เนาะ เปิดโดดมาปุ๊บ ทุกคนทะลุขึ้นไปถึง 2.22 นะครับผมแล้วก็โดนกดลงมาโดนขายทำกำไรนะมาดึงดังดึงดังอยู่ตรง 2.0 2.08 แต่ก็รับอยู่นะครับทุกคนรับอยู่นะ แล้วก็ มีจังหวะหนึ่งที่หลุด 2.28 เหมือนกัน2.08 เหมือนกันนะแต่ก็ เหมือนกับว่าช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะ ผมเห็นนะผมสังเกตอยู่ มีคนกวาดไปเรื่อยๆนะกวาดไปเรื่อยๆกวาดไปเรื่อยๆจนมาปิดที่ 2.16 ผมว่า ค่อนข้างโอเคนะครับผมก็ รับที่ไหนใช่ไหม รับตรงไหนได้บ้างนะครับผมรับ 2.14 2.10 2.08 รับได้ทั้งหมดนะครับผมนะเพื่อที่จะไปเทสแนวต้าน 2.22 นะครับทุกคนแล้วก็ มารับที่ 2.00 ก็ได้นะครับส่วนถ้า จุด stop loss เนาะ 1.96 ถ้าต่ำกว่า 1.96 มันก็จะมาเล่นในกรอบนี้แล้วนะก็ stop loss ตรงนั้นไปละกันนะครับผมสำหรับ BC นะครับ ต่อมานะครับผม TOG ตัวนี้ก็สังเกตปิดตลาดเหมือนกันนะครับผมมี วอลุ่มเข้ามาเยอะนะนี่ครับเห็นไหมตอนปิดตลาดครับผม5นาทีสุดท้ายครับผมกวาดไปเรียบเลย นะ เนี่ยครับกวาดไปเรียบเลย5นาทีสุดท้ายเนาะ โอเคตรงนี้ แล้วก็โอ้ไม่มีแล้วตรงเนี้ย ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว โห คือ ก็กรอบตรงแค่นี้แหละ1นาทีเป็นไง ปิดเต็มนะครับปิดเต็ม ก็ต้องดูนะว่า คือหุ้นอย่างเงี้ย ไม่รู้ไงว่าเขาจะเล่นกันหรือเปล่า นึกอยากจะเล่นก็เล่น นึกอยากจะทิ้งก็ ทิ้งเอาดื้อๆครับทุกคน ก็ต้องคือต้องเฝ้าว่ากันง่ายๆนะครับทุกคน ต้องเฝ้าสถานเดียวครับแบบนี้นะ แล้วก็มันเป็น โอ้ดีนะยังมีคือผมจะชอบในลักษณะหนึ่งครับคือว่า อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังมี แนวต้านให้เรารู้ว่าเอ้ยจะขายตรงไหนดีอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ นั่นแหละ เรามีจุดมุ่งหมายนะแต่ว่าถ้าแบบว่ากราฟที่มันแบบว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย บางทีเราชะล่าใจแล้ว เราไม่รู้ว่าจะขายตรงไหนดีแล้วเรา มันก็ไม่ทันครับทุกคน <laughs> บอกตรงสำหรับตัวผมเองแล้วกันนะ ต้องบอกว่าสำหรับตัวผมเองนะ5นาทีสุดท้ายครับผมจาก บอกเป็น5นาทีสุดท้ายนะโดน ดันขึ้นมาปิดที่ 10.10 เลย ทะลุแนวต้านไปหมดเลยครับทุกคน ทะลุแนวต้าน 9.95 9.60 ทะลุไปหมดเลยนะ ทะลุไปหมดเลยเป็น all time high ในช่วง โอ้ช่วงกี่วีคเนี่ย โอ้ 3-4 เดือนได้นะ อาจจะครึ่งปีด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็ เป้าหมายต่อไปนะครับผมสำหรับ TOG นะก็คือ 10.40 นะครับผม ทะลุไปได้นะครับถ้าทะลุ 10.40 ไปได้เนี่ยโอ้สบายเลยยาวๆไปจนถึง 11.85 เลยนะครับผมเพราะว่าข้างบน โล่งโจ้งนะครับผมโดดีดงโดดีดงเลยเนี่ยนะครับผมสำหรับ TOG นะครับ นะ ตัวต่อมา หนูซ่าครับหนูซ่านี่ก็ บ่อยนะ <laughs> บ่อยละบ่อยละนี่ดูสิโหดูดิ เห็นไหมครับทุกคนว่าหนูซ่า ไม่ธรรมดานะ แนะนำกันแบบว่า บอกให้เอาไปทำกันบ้านนะแล้วก็ อาศัยการเข้าทำนะครับเนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆครับทุกคน นะ ทีนี้ เราจะ ไปดูตรงไหนกันดีอ่ะ โหนี่มันลงมาเยอะเลยนะเนี่ยตั้งช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับ นะโอเค ไปดู day ดีกว่า ดู day ทุกคนดู day ครับทุกคนครับ หนูซ่าครับหนูซ่า day นะครับผมใช้เวลาประมาณสัปดาห์กว่าๆครับ จาก 0.46 ขึ้นมา 0.91 ทุกคน ขึ้นมา 0.91 เลยนะเว้ย หนูซ่าครับ มี volume ขึ้นมานะครับ แล้วก็ โอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ ปิดที่ 0.91 นะครับ นะ แล้วก็ ดูกันต่อไปนะครับผมว่า จะไปที่เท่าไหร่ ทีนี้โอเค เรามาดูกันใช่ไหมว่าที่อยากรู้กันว่า รับตรงไหนได้บ้าง มันไปหมดแล้วอะทุกคน <laughs> เอาจุด stop loss ก่อนละกัน จุด stop loss คือ 0.86 ครับ จุด stop loss คือ 0.86 เพราะฉะนั้น จุดที่เข้าซื้อผมว่ารอดีกว่า รอให้พ้น 0. รอให้ทะลุ 0.91 ไป เพราะว่ามันดิงดังดิงดัง 0.91 ตรงนี้อยู่นะ เนี่ยครับผมยังดิงดังดิงดังอยู่ตรง เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าผ่าน 0.91 ไปได้เขาน่าจะไปเล่นกันที่ 0.91 ถึง 1.02 แล้วกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่า จะไปไหวไหมนะครับผมสำหรับ นูซ่านะครับผมนูสาซิริครับ ตัวต่อมาก็แนะนำไปตัวนี้รอนานหน่อยนะ แต่ก็มานะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะทุกคน ตัวนี้ผมแนะนำไปตั้งแต่ โหเป็น 3 ถึง 4 สัปดาห์ ถ้าจำไม่ผิด แต่ทำไมกราฟไม่มี แล้วทำไมอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่มีกราฟนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ตีกราฟไปใหม่ไปครับผม ตัวนี้ผมแนะนำไป โอ้ไม่นานนะ กว่าจะมานี่ก็ โหดอยู่นะโหดอยู่นะ ไปกราฟ day ดีกว่า เนี่ยครับทุกคน โอ้โห กว่าจะมานี่ ผมว่าผมแนะนำไปหน้าช่วงเนี้ยหน้าช่วงเนี้ยสอง หนึ่งจุดกว่าๆนะเนี่ยน่าจะมา 1.96 1.97 อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ลงมาครับ ลงมาปุ๊บก็ถ้าใครเล่นจุดแนวลงแนวรับอะไรเงี้ยก็รับ3ไม้ครับทุกคน ผมก็ใช้เทคนิครับ3ไม้เอาเหมือนกัน แล้วก็ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ถ้ามันลงต่อก็คือเราเข้าทางผิดครับผมต้อง ยอมรับครับผม <laughs> ยกมือบอกว่ายกมือยอมแพ้ครับทุกคน <laughs> นะครับ ก็นี่ครับ โอเค 5 ทีดีกว่า ผมจะดูกราฟ ที่ time frame เล็กๆ เพื่อที่จะหาแนวรับครับทุกคน ว่าเราจะรับที่เท่าไหร่ดีนะ แต่ว่าที่ time frame กว้างๆอ่ะ เราจะหาว่าเราจะขาย ตรงไหนดีครับ แล้วก็มองแนวโน้มว่าหุ้นมันไปยังไงเนี่ย ในแนวโน้มอย่างเงี้ยก็น่าจะมีสิทธิ์ ไปได้นะ ไป test 1.82 ซะหน่อยนะ ไป test 1.82 1.92 เท่าไหร่นะ เท่าสักหน่อยนะทุกคนนะครับ ส่วนแน่นอนว่า Stop loss นะผมว่า 1.61 ควรจะ stop loss นะครับ 1.61 1.55 นะครับผมต่ำกว่า 1.49 นี่ก็ไม่ควรแล้วนะครับ ก็ ไปดีกว่านะขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปทะลุส่วนตัวน่าจะ รอแล้วกันนะรอให้ทะลุ 1.82 ก่อน ไปดูตรงนี้ดีกว่าไปคือถ้าจะหาจุดแนวรับเนี่ยไปดูตรงนี้ดีกว่านะ เนี่ยครับวันนี้มันมาปิดที่ 1.80 เหรอใช่ไหม 1.1 1.80 นะเพราะฉะนั้นรอให้ทะลุ 1.82 ครับทุกคน นะ รอให้ทะลุ 1.82 เพื่อให้ไปเล่นในแนวของ 1.82 1.92 ถ้าใครที่อยู่ตรงนี้แล้วรับมาเรื่อยๆรับ3ไม้มาเรื่อยๆนะทุกคนก็ น่าจะกำไรแล้วอ่ะก็แล้วแต่ละกันว่า ถ้ามันไม่ทะลุ 1.1 1.82 ก็ขายทำกำไรซะนะครับผมนะเมื่อกี้บอกจุด stop loss ไปแล้วใช่ไหม1.61 1.49 อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องดู time frame ใหญ่นะแล้วก็แน่นอนว่า ก็ขายทำกำไรซะถ้าไม่ทะลุ 1.82 นะครับผมถ้าทะลุ 1.82 ก็แบ่งขายไปเป็นล็อตๆไปละกันนะครับ ปรีชานะจ๊ะ ตัวต่อมา JWD ครับ JWD นี้ไม่เคย เลยแต่ก็ ดูน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นกราฟที่ กราฟขาขึ้นที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะเนี่ยครับ ตีกราฟกันเลย เนาะ เป็นกราฟ ที่ผ่านมาไซด์เวย์นะครับ เนาะ เนี่ยครับที่ผ่านมาเป็นกราฟ sideway เนาะ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยครับผมแล้ววันนี้ก็ทะลุแนวต้านไปแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย มันไม่ขึ้นนะ โอ้แฮงนี่เอง <laughs> นะครับทำไมถึงไม่ขึ้นนะนี่ครับ ทะลุไปแล้วครับผมทะลุ 17.4 คือจุด new high เดิมของรอบกี่เดือนเนี่ย 4-5 เดือนเนาะ เป็นรอบทะลุ new high ไปแล้วนะครับ วันนี้นะ ก็ต้องดูนะว่าจะพักตัวไหม นะครับจะพักตัวไหมถ้าพักตัวก็ รอได้นะรอได้นะ 17.4 นะครับผม มา อาจจะมาพักตัวที่ 17.5 17.4 ก็แล้วแต่นะครับทุกคนเนี่ยครับ จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นเนาะว่าพักตัวเอ้ยไม่ใช่ว่าทะลุแนวต้านไปแล้วไปต่อไหมต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะส่วนเป้าหมายเหรอ เป้าหมายเหรอเป้าหมายเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคก็เอารับก่อนแล้วกันนะ รับที่ 17.4 ได้นะครับผม 17.4 17.7 17.4 17.1 แล้วก็ 16.8 เยอะเนาะ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละถ้าต่ำกว่า 16.8 ก็ ทิ้งเหอะนะครับ เนาะตัวนี้ นี่ มันไปไกลดีจัง ดูดิ โอ้นิวโอ้โห โอ้นี่ตกใจครับตกใจนี่ครับไป เนี่ยคือเป็นกราฟที่ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับผมก็ต้องสังเกตนะ ต้องลองสังเกตดูครับผมสำหรับ JWD นะว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่ไอ้ขึ้นเนี่ย มันน่าจะขึ้นนะ ตามความคิดผมเองนะแต่ก็ต้องไปลองตีกราฟดูนะว่า ลองกราฟ1 นาทีดิ มันน่าจะขึ้นนะ แต่ก็อาจจะดึงดังดึงดังดึงดังทนไม่ไหวหรือยังไงก็ต้อง ก็ตามคุณนะก็แล้วแต่ละกัน TKN ครับผม TKN นี่ตั้งแต่เข้าตลาดวันนี้ก็ทุบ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 อยู่เรื่อยนะแต่ก็ วันนี้ แต่ช่วงนี้นะแหม่ขยันเข้าเหลือเกิน ดูเลยครับ ทุกคนเห็นไหมทุกคนดูกราฟอะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยแบบ วิ่งไปใช่ไหมวิ่งตรงนี้ไปแล้วก็ทุบลงมาครับ แล้วก็ ใช้เวลาไม่กี่วันนะใช้เวลาแบบหลักแบบ1 เดือน2 เดือนเองนะแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็เล่นกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ทุบลงมาครับแล้วก็ทุบลงมาอีก แล้วก็วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ วันนี้มาทะลุแนวต้าน 8.15 ไปแล้วนะครับผมนะ ทะลุแนวต้าน 8.15 ไปแล้วนั่นก็คือว่า มีสิทธินะจะไปถึง 9 นะ ถ้ายืน 8.15 อยู่นะครับต้องย้ำตรงนี้ก่อนละกันถ้ายืน 8.15 อยู่ มีสิทธิ์ที่จะไปเรื่อยๆนะเพราะว่าโหแท่งนี้มันลงมาแท่งเต็มเลยนะ กวาดขึ้นไปเลยเชียร์นะครับผมทุกคน เชียร์นะครับผม ช่วยกันเชียร์นะให้ทะลุ 9.0 ให้ได้ครับผมนะ 9.0 ก็จะแบบเป้าหมายต่อไปก็จะ 9.95 นะโอ้ยเยอะนะเยอะนะ น่าสนใจนะครับผมสำหรับ TKN นะ นะครับ รับที่เท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนผมว่าทุกคน รอตรงนี้แหละ <laughs> ก็รับที่แนวรับไปแล้วกันครับทุกคน เนี่ยรับไปครับผม 8.15 นะครับ โอ้ยมันมาปิดที่ 8.20 ใช่ไหมวันนี้ ก็รับ 8.15 ไปครับ รับ 8.15 ไป ถ้ามันตกลงมาก็ลองมาลองที่ 7.8 นะ เดี๋ยวแป๊บนึง 8.15 7.95 7.8 7.60 แค่นั้นแหละถ้าจุด stop loss ถ้าจะวางลึกหน่อยก็ 7.45 นะครับสำหรับ TKN เนาะ เนาะสำหรับ TKN นะส่วน เป้าหมายเหรอเป้าหมายจะไป ที่ไหนเนี่ยครับผมก็เป้าหมายแน่นอนครับผม สักครู่นี้บอกไปแล้วนะ9นะครับ ตีเผื่อไปเลยแล้วกัน มันมั่นใจมากใช่ไหมมั่นใจมากเลยครับผมไป 9.0 9.80 นะครับ สำหรับเถ้าแก่น้อยนะมันหน้ามันโหนกมากนะครับทุกคนอ่ะ 10.20 นะ ไปต่อครับ 10.6 นะโหเยอะจริงๆเลยเพราะว่ามัน แหมแต่ละคนนี่น่าจะรอกัน เกลียวกราวนะครับ <laughs> โอ้นี่รอกันทุก step เลยนะดูกราฟเถ้าแก่น้อยเรานะครับโอเคตามนั้นละกันนะครับตัวสุดท้ายครับผม Human ครับมนุษย์ <laughs> Human ครับ Humanica ครับไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะผมก็ ไม่ค่อยศึกษาหรอกเพราะว่า ผมไม่ได้นั่นน่ะผมก็สายแบบว่า สายโง่ๆอ่ะ <laughs> บอกตามตรงก็สายตีกราฟโง่ๆอ่ะนะครับ อาศัยทำกำไรไปวันวันอ่ะถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็ ต้องบอกว่า ก็บวกแล้วกันอ่ะ กำลังจะพูดคำพูดนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน นะครับ อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน แค่นี้แหละผมพอใจแล้ว ถามว่าพอใจไหมมันก็ได้แค่นี้ก็ยังไม่พอใจขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ต้องฝึกปรือไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับ อ่ะฮิวแมนครับผมทะลุแม่งหมดเลยวัน <laughs> นี้ทะลุทุกแนวต้านครับผมแล้วก็ ยิงไปอยู่ที่ 12.7 นะจุดสูงสุด 12.7 แต่ว่า โดนตบลงมานะครับผมนะก็ ดูแล้วกันรับที่เท่าไหร่ฮิวแมนนะครับ โอ้จริงๆ มันขึ้นไปทะลุ 12.8 ได้ไหมอ่ะ ยังไม่แน่ใจนะมาปิดที่ 12.7 นะครับทุกคน ปิดที่ 12.7 ปุ๊บก็ ยังไม่ได้อ่ะเนาะยังรับไม่ได้จะรับเหรอ เลย 12.8 ไปครับผม นะครับเนาะเลย 12.8 ไปปุ๊บ เราได้ค่อยรับแล้วกันสนุกนะครับผมสนุกไปส่วนแนว stop loss นะก็ 12.8 นะรับเท่าไหร่ก็ stop loss เท่านั้นนะครับ ดูกราฟ week หน่อยสิ โอเคนี่ เขามีเป้าหมายที่จะไปก็คือ 13.4 นะครับ 13.4 แล้วก็เป็น 10 อะไรเนี่ย มั่วละ โอ้ไปเอาอะไรมาเนี่ย ไม่ใช่ละ เราไม่เอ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 า Fibo <laughs> ไม่เอาไม่เอา Fibo นะครับ ไปกดอะไรเข้าก็ไม่รู้เนี่ยผมเนี่ยอ๋อตรงนี้มั้ง ตรงนี้ ชอบกดมั่วนะครับทุกคน นะ นี่ โอเค เป้าหมายของ Human นะครับผมก็คือ 10 12.8 13.4 13.8 นะครับผมแน่นอนว่าถ้ารับที่ คือถ้ารับแล้วมันไม่ขึ้นนะมันก็แล้วถ้ามันลงอ่ะ ก็แน่นอนว่า มันก็ ต้องพักตัวนะครับผมก็ต้องรอถ้าพักตัวก็ต้องรอเป็นกราฟ sideway ไปอาจจะมารับที่11.7 11.2 10.1 นะครับผมนะ แต่ว่า ถ้าต่ำกว่า 9.0 เนี่ยก็ไม่ work แล้วก็ มาอยู่ ในโซนนี้แล้วนะครับผมก็ไม่ดีครับไม่ดีนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับ ตีกราฟโง่ๆวันที่ 17 ธันวานะครับ 2564 นะครับผม ใกล้แล้วนะอีกครึ่งเดือนนะ อีกไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีชัยแล้วกันอยู่รอดในตลาดหุ้นกันให้ได้นะครับผมกัดฟันหน่อยแล้วกันนะทุกคน <laughs> นะครับนะขอให้ขายทำกำไรได้เยอะๆนะครับผมอย่างน้อยก็เอากราฟที่ผมให้ดูไปศึกษาแล้วกันนะแล้วก็หาจังหวะเข้ากันเอาเองแล้วกันนะครับผมอย่าลืมไม่สนับสนุนให้มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นแค่อยากจะตีกราฟให้ทุกคนรู้ว่ารู้จุดรับจุดขายจุดแนวรับแนวต้านแล้วก็จุด stop loss สำคัญที่สุดขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยสวัสดีครับ